เขาตั้ง status ขึ้นมาแล้วเขาก็แท็กแป้งกัลยาณีนะคะคือชื่อ Facebook ไอเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะใครอะแท็กเรามาไม่เคยรู้จักเลย มีการไปแอบส่องเนาะไปแอบส่อง
เฮ้ย
เอ๊ะเขาต้องชอบเราแน่
เขาทักมาว่าไงต่อ
อ่าขอโทษเมา
โอ้ย อ่ะต่อ
อ่านะคะ เมื่อ เขาตั้งตั้ง status ขึ้นมาแล้วเขาก็แท็กแป้งกัลยาณีนะคะคือชื่อ Facebook ไอเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะใครอะ แท็กเรามา
อืม
เราก็แคปไว้แต่เราไม่รู้จักนะคะไม่เคยรู้จักเลยแต่ก็คือเราก็มีการไปแอบส่องเนาะไปแอบส่องว่าเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย วันนั้นว่าบ่มัก
อ่า อ่าแต่ด้วยความที่แบบ เอาจริงๆก็สเปคเนาะ
เออ
อ่าเข้าเข้าทางแล้ว ทีนี้เราก็ต้อง เก็บไว้เนาะด้วยท่าทีของผู้หญิงนะคะ
อืม
เราก็ เฉยค่ะสักพักนะคะ อ่าตื่นเช้าขึ้นมามีข้อความของคนที่แท็กเรามาเอ๊ะ เขาต้องชอบเราแน่เหมือนใน status อ่า
เขาทักผิดกันยังวะ เขาทักมาว่าไงต่อ
อ่า ขอโทษเมา
โอ๊ยไม่จริงๆแล้วต้องอ่ะเฉยๆไปก็แล้ว แล้วไปทักต่อเขาทำไมขอโทษเมาแล้วยังไงต่อ
แท็กผิดคน โอเคไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรเราเราเข้าใจว่าอาจจะชื่อขึ้นต้น P เหมือนกันอ่าแต่ทุกวันนี้ยังไม่ทราบคำตอบนะคะว่า P คนนั้นคือใครแต่ว่าความโชคดีนั้นมาตกที่แป้งนะคะอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้อ่า
เออ
ถึงได้มีวันนี้นะคะโอเค
พิธีกรก็พีเหมือนกันนะเพลิน บางทีก็อาจจะแท็กหาพี่นะนะครับคุณลุงนะครับ
ทุกวันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะ
ตกลงวันนั้นแท็กพีนี่คือใครเอาเอาชัดๆตรงนี้เลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ